อ้าวไม่สไลด์อ่ะลูก อ๋อ กินอยู่เหรอ มัมมัมเหรอ สไลเดอร์ไหม ไม่น่าเป็นตูดอย่างนั้นน่ะ หืม อ่ะเดินมาดูสิ เป็นอะไร งำงำงำนี่ เป็นไรครับ อืมมาให้อาหารไก่เหรอ หายหมดปากยัง หมดปากแล้วก็กิน ไม่กินก็ให้ไก่กิน อ่ะสไลเดอร์ให้แม่หนู ให้แม่ดูหน่อยสไลด์ลงมาเลย ซื้อสไลเดอร์มาให้ใหม่เนี่ย มีของ มีเป็นของตัวเองแล้วนะ พอมีเป็นของตัวเองแล้วไม่ค่อยเล่นนะคะ อ๋อหม่ำอยู่ โอเค หม่ำให้เสร็จก่อนนะลูกนะ ไม่มีมือจับสไลเดอร์ใช่ไหม แบ่งให้ไก่กิน เออ โยนให้ไก่กิน จะได้ไปสไลด์ได้ โอเค สไลด์เลยลูก สไลด์โชว์หน่อยสิ ไหนจะกดสไลด์บู๊ลงไปในอ่างน้ำเลย ยังไม่มีอารมณ์จะสไลด์นะคะ จะเล่นกับไก่ก่อน
แบง
อะไรนะ
แบง
แปลว่าอะไรลูก
แบง
แบ่ง แบ่งคืออะไร แบ่งให้ไก่กิน อ๋อ อ่าอ่าอ่าเอานี้ไปแบ่งให้ไก่กินนะ แบ่งให้ไก่กิน ค่อยๆฉีกทีละชิ้นเล็กๆนะ อันเนี้ยฉีกอย่างนี้ แล้วโยนให้ไก่ แบ่ง ค่อยๆฉีกชิ้นเล็กๆนะ โยนให้ไก่ด้วย ไก่เดินหนีหมดแล้ว <laughs> อ่ะฉีกให้ไก่สิไหนบอกจะแบ่งไก่ไงเนี่ยไก่เดินมาตรงนี้หมดแล้วเนี่ยมาแบ่งไก่ตรงนี้มา ไหนครับว้ายลูกลูก <laughs> ไม่เป็นไรลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เป็นไรนะ ค่อยๆลุกลุกค่อยๆลุกไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ชุดขาวด้วยหล่นลื่นเลยบนตะไคร่น้ำเปื้อนหมดเลย พื้นมันเป็นตะไคร่อะเนาะแม่เดี๋ยวแม่ปูพื้นใหม่ให้นะปูกระเบื้อง ไม่เป็นไรปัดมือปัดมือมือเปื้อนไหม โอ้มือเปื้อนด้วยปัดมือปัดมือปัดมือนะ หนูต้องเดินดูดีๆนะลูกมันลื่น อ่ะสไลด์เลยลูกสไลด์อ่านี่เอาขนมปังมาให้แม่มา ไปสไลด์นะ อ่ะไปสไลด์โชว์หน่อย อ่ะสไลด์โชว์ให้แม่ดูหน่อยครับ ไหน ปีนยังไงปีนยังไงจับตรงไหนนะ อืม อ่ะเร็วๆฝนกำลังจะลงเม็ดแล้วลูก อ่ะเร็วสไลด์ลงมายังไงปีนขึ้นมาจนสุดเลย ไก่กินกันอยู่สนใจไก่อีกแล้ว มาจากกัวแล้วสไลด์หน่อยครับ โอ้โหแม่ก็ลุ้นให้สไลด์จังเลยเนี่ย ไม่งั้นจะไม่ได้เล่นแล้วนะฝนจะตกแล้วนะ เร็วเร็วเร็ว one two three are you ready Are you ready Are you ready มันเปื้อนเหรอนิดเดียวไม่เป็นไรก็หนูไปปีนขึ้นทางนี้อ่ะมันก็เลยเปื้อนสิอ่ะ Are you ready อ่าสไลด์ลงมาเลย อ่ะสไลด์ลงมาปืดเลย ดื้อ เอาเลยเร็วๆลูกโอ้โหฝนมาแล้วเร็วๆ สามสี่ โอ้โห มีสติหน่อยลูกมีสติ อุ้ยมาเร็วๆหนึ่งสองสามสไลด์ลงมา เดี๋ยวจะได้เข้าบ้านแล้ว หนึ่งสองสามโอเคไปเข้าบ้านกันนะฝนมาแล้วไปไป อืม